รูปผมให้หน่อยนะ
ได้ครับอาจารย์
ตูดลอยไปไหนตัวไหนนะดูดิ
อาจารย์จะส่งประกวด
ตลก
ปีใหม่นี้เล่นเกมกันนะอาจารย์ส่งประกวดภาพ
สวัสดีครับ นี่ขึ้นนี่มา เอาขึ้นมาขึ้นมา นี่นี่นี่ขึ้นนี่ ตาหน้าดำมากเลย ดูดิอยู่บนต้นไม้จริงๆดูไม่ได้ตอแหล
ประการตาที่เหลือแบ่งเอง ทำเอง
แน่นอน แบ่งแบ่งสมบัติกันเอง
สลาว
โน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  อันนี้ของอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใบเตยกำลังมาจ้ะพี่ใบเตยกำลังมา
แพ็คของไว้
เดี๋ยวหนูแพ็คของรอ
เออแพ็คของไป
ไปก่อนไปก่อน
ต้นใหญ่ที่ขาย
อาจารย์ระวังลื่นนะครับ
เย็นเลยดิ น้ำใส ใสกิ๊ก
ใส่เจล
อาจารย์ถ้าเป็นมาพ่อเขาเป็นคนที่ไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็นหรือเปล่า เพราะตอนนั้นคือเก็บไว้ใต้แอร์
อันนี้มันน้ำธรรมชาติใช่ไหมบ่อ ไม่ได้มีใครมาขุดใช่ไหม
ไม่น่าจะมีใครมาขุดอาจารย์ มันน่าจะเป็นธรรมชาติมาก
อุทยานไม่มีใครขุด
เพื่อนคุณไม่น่าจะขุดได้
ตัวเองค่ะ
ตอนนี้ถ่ายรูปเป็นละ
สวยมากสวยมาก
เนี่ยตั้งบ้านตรงนี้เลยบ้านนกดาวเนี่ย บ้านนกดาวจาวางเนี่ย
ย้ายเลยอาจารย์ย้าย
ตื่นเช้ามาเปิดประตูมองนี่
นี่ไปย้ายมาอาจารย์
ไม่แล้วประเด็นคือปลอดภัยด้วยไม่เป็นวาย
แล้วไปไล่อากาศหนาวหนีไปหมดเลยผมเลย
ตกลงอาจารย์จะย้ายละ
ย้ายนะย้ายนะ
พวกเราต้องหาที่ละ
ที่พักสงบ
พวกเราต้องเรียนนี่หาที่
เที่ยวได้บ่อยๆเลยค่ะอาจารย์
ขอที่วิว
พักสงบ
พาลูกศิษย์มา
ต้นไม้จะเหยียบต้นไม้ซะแล้ว เขาโดนประกบอาจารย์
เรียก หน้าหน้าหน้า
เออเอาบ้านนกดาว นี่กางเต็นท์นอนได้เลยเนี่ย
ครับ
พี่วิเวกได้เลย
ดูหาดดิเหมาะมากเลยแบบว่า
อาจารย์เหมาะมาก
ดูวิวดิวิวตีนเขาอ่ะ แล้วมีบ่อน้ำมีหาดพอดีเป๊ะเลย
อันนี้อะไรอันนี้คืออะไร
เกรงใจอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไปแวะไปก็ดีเนาะ
อะไรนะ
โอ้ถ้าจามจุรีอีกหน่อยใหญ่นะสบายเลย
ห่วงห่วง
ไม่เขารู้กันหมดแล้ว ไว้รอป้ายขาว
บรรยากาศเขาคือดีมาก
ก็ลงไป
อากาศดี ที่เรายืนเมื่อกี้เนี่ย
สวยเนาะ
อาจารย์ซื้อกระต๊อบมานี่เลยค่ะอาจารย์
เออกระท่อมไม้ไผ่วางอันเดียวจบเลยเช้าออกมาเจอภูเขา
เนี่ยเดินอ้อม
อ่าทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้งสามรสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดสองรสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะๆมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยคนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาต่อไปแล้วก็อย่าลืมฝากอุดหนุนอีกครั้งหนึ่งน้ำพริกเผาตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้งสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานสองรสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมห้าร้อยกรัมทุกอย่างสามารถกดซื้อได้ลิงก์ข้างล่างลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ